ครับก็ตอนนี้ผมอยู่ใน ไม่ใช่ถ้ำขุนน้ำนางนอนนะครับอันนี้เป็นถ้ำนางฟ้า ของ เอ่อเมืองฮาลองเบย์ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเบาะถ้ำ นะครับ นี่คือภายในถ้ำก็จะมีหินงอกหินย้อยนะครับ เป็นปรากฏการณ์ของถ้ำนางฟ้านะครับก็จะมีการเปิดไฟแต่ไม่ใช่เป็นไฟแสงสีนะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟหลอดนีออนธรรมดา นะครับก็จัดว่าสวยระดับหนึ่งเลยทีเดียวเชียว นะครับ นี่จะเป็นนักท่องเที่ยวเรากำลังถ่ายรูปนะครับ ก็จะถ้ำนี้มีความยาวเดินของถ้ำประมาณห้าร้อยเมตรด้วยกัน นะครับก็จะมีหินงอกหินย้อยตามเนี้ยครับก็จะไปเห็นเรื่อยๆฮะ ก็จัดว่าสวยเชียวเพราะว่ามีอายุ อยู่ สองพัน ปีโดยประมาณ นะครับก็จะมีหินงอกหินย้อยได้ระดับนี้ นะครับนี่ก็อีกหนึ่งไฮไลท์ นอกจาก ชมอ่าวฮาลองเบย์แล้วก็ยังมี ถ้ำ นางฟ้านะครับที่มี หินงอก หินย้อย นะครับตามมาเรื่อยๆจัดว่าสวยทีเดียวอันนี้เป็นห้องโถงห้องโถง ห้องโถงใหญ่ นะครับเป็นห้องโถง นะครับ ก็ เขาเรียกว่า ถ้ำนางฟ้าครับผมอยู่ที่อ่าวฮาลองเรือได้เทียบท่าแล้วก็เรือต้องไปจอดอีกฟากหนึ่งเพื่อไปรับเราเราจะเดินทะลุไปอีกถ้ำหนึ่งความยาวของถ้ำประมาณห้าร้อยเมตร นะครับก็เดี๋ยว วันนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศทั่วไปตรงนั้นก็จะมีโพรงธรรมชาตินะครับที่ออกไปข้างนอก ก็จะเป็นลักษณะถ้ำทั่วไป นะครับ ก็ความสวยของเขาก็คือหินงอกหินย้อยนี่แหละครับสวยงามมาก โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ที่ซาป้าครับสวัสดีครับ